ภาษาไทยตามมาันจะยากอะไรวะเอาจัดมาเลยไอ้ยองชาวฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผักเอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูมหมีหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมูคุณเด็พูนี่เก่งจังเลยแค่นั้นแหละคุณพองเดี๋ยวมึงเจอคำนี้กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันเอาละคุณพูคุณอาจจะเก่งแต่คุณต้องเจอคำนี้ของผมไม่ว่าคุณจะหาคำอะไรมาก็ตามคุณไม่ชนะผมหรอกผมพูดได้ทุกคำคุณยองขาวดวงลยาที่จังงวดดละะออยยยาไ้กใหญ่ลลยักเรด เล็กจะกินข้าวกับผัดฝกักแต่ผัดฝักเป็นของยักษ์ใหญ่และน้องและยองยาลาจึงได้ส่งทหารถือปืนไปโบกตึกพราปูนโบกตึกที่ทหารถือปืนแบกมาอาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผีและยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีจึงกินบันติดเหงือกินเผือกติดฟันจึงพาบริษัทกำจัดจำกัดมหาชนให้มากำจัดโดยวิธีที่จะทำก็คือชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำข้าวและจึงบอกให้พ่อบอกกับแม่ว่าให้พี่ซึ่งเป็นน้องของคุณย่าให้หาปู่ที่เป็นทวดของคุณลุงลูกแม่ยายของอาที่อยู่และน้องยางยวดน แต่คุณทําได้ี่คุณโคตรเก่งภาษาไทยเลยนะขวเรอบแบบนี้แสดงว่าคุณทําได้ใช่ไหมกูลืมตั้งแต่ประโยคนะ